พี่น้องเมื่อเบิ่งนี่บรรยากาศลบเจ็ดองศาเด้อ เห็นบ่ อุ้ยเครื่องบินลำนี้ใหญ่ใหญ่ใหญ่มาก นะแล้วเราก็จะ หนีความหนาวไปที่ ไปที่อะไรนะ นางงามไปเหรอ สวยบ่พี่น้องคอยกระจะอันนั้นละเด้อ อะไรนะ ตรวจกระเป๋าเขาก็จะปิดให้ปิดกล้องเลยพี่น้องเด้อ บรรยากาศตรวจกระเป๋าพี่น้อง พี่น้องตอนนี้ออกมาแล้วคุณ นางงามอยู่ข้างใน เราต้องหลบก่อนพี่น้องจะแอบถ่ายเดี๋ยวเขาจะฆ่าเอา คุณหามาแล้วหวังว่าคงจะบ่ลืมอย่างนี้พี่น้องเด้อ พี่น้องตอนนี้ออกมาแล้ว เราต้องถอดเข็มกงเข็มขัดออกหมดแล้วเด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศที่เดิมพี่น้องจ๋า เนาะก็จะเห็นอะไรนะ ก็จะเห็นแต่เราจะเดินไปฝั่งนู้นพี่น้อง ปกติในยุโรปเราจะเดินไปฝั่งนี้แต่ว่าถ้ากลับเมืองไทยเราจะต้องเดินไปฝั่งตะวันตกพี่น้องจ๋านะ แล้วก็จะเห็นบรรยากาศของ เครื่องบิน แง่พี่น้องมีเครื่องบินเยอะมากเลยไปดูกัน ว้าว อะไรไปเข้าไปข้างในกันไปตามนางงามไป เช็คตัวพี่น้อง เช็คกระเป๋า หุย passport control นางงามออกมาแล้วไปนี่เอาเอาบัตรของฉันไป นางงามถือบัตรให้พี่น้องอุ้ยมีอะไร เบลเยียมสกายพี่น้อง เสร็จแล้วเราก็จะเริ่มเหมือนทุกปีพี่น้องจะมาช้อปปิ้งนะจ๊ะ ไปดูน้ำหงน้ำหอมให้คุณแม่ก่อนเด้อ อุ้ย นี่ใหญ่มากเลยพี่น้องจ๋าดูสิ บิ๊กช็อกโกแลตอ่ะ พี่น้องจ๋าเปรี้ยวแห้ง นี่ร้านจูดี้ฟรี พี่น้องจ๋าไป พี่น้อง เข้ามาถึงร้านจูดี้ฟรีแล้วเด้อ เดี๋ยวขออนุญาตไปดูของกันเลยจ้ะพี่น้องจ๋า <laughs> มีแต่ของขายจะเอาเงินให้หมดเลยนะพี่น้องนะ ไม่เหลือเงินไว้ให้ชาวบ้านชาวเมืองเลย พี่น้องจูดี้ฟรีเขาจัดสวยสวยนะ สวยมาก เราจะตรงไปดูตรงไปเลยนะคะที่ลดราคาของโชลงโชเล่พี่น้อง ลดราคานะจะต้องตรงไปดูเลยค่ะ เจอของลดราคาแล้วค่ะ you want เอ่อ sun cream ไหมอ่ะ น้ำหอม อันนี้ก็เลิศอยู่นะเนี่ยเห็นไหม สามสิบพันกว่าบาทพี่น้อง โดเชกาบาน่า ฮามัส สี่สิบบาท อันนี้ใช้เคยใช้แล้ว อ่ะขออนุญาต เบิ่งของก่อนได้พี่น้อง อุ่นเต็มไปหมดเลย พี่น้องเจ้าเป็นคือข่อยบ่เวลามาอันมาที่อะไรนะ สนามบินเนี่ย เราต้องหยิบขวด เนี่ย เราต้องหยิบขวดเนี่ยนะ มาดมแล้วมันให้ความรู้สึก มันความรู้สึกดีอะพี่น้อง น้ำหอมมันทำให้เรามีความรู้สึกดีนะพี่น้องเนาะ เนี่ย คงสิบ่ได้ดอกพี่น้องแพงโพด แพงหลายมีสีทอง น่าจะแพงเกินไป <laughs> แต่ว่ารู้สึกดีที่ได้มาดมก็พอแล้วพี่น้องจ๋า พี่น้องอันนี้นะ ไม่เคยสัมผัส กลิ่นมาเลยนะมันเป็นยังไงเวอร์ซาเช่เนี่ยลองดูนะ อืม test test เวอร์ซาเช่ซิวิม
Versace. Very fresh.
Test me สิพุท อืม พี่น้องเวอร์ซาเช่ คือผลไม้นี่ <laughs> มาซื้อน้ำหอมนี่ ได้แล้ว
Did you ever buy parfum for your mother?
ใบอะไรนะ
Always for your sister?
ของฝากเบลเยียมพี่น้อง มานาก้าปิสเด็กน้อยอะไรนะ เด็กน้อยเยี่ยวสงบสงครามพี่น้องจ๋า เยอะมากเลยมีแต่ของเบลเยียมแล้วก็จะมี ตุ๊กตาตัวนี้เป็นตุ๊กตาของเบลเยียม อันนี้อะไรนะวิมเนี่ย ตัวอะไรไม่รู้เนี่ย this ตัวอะไร what is this
Smurf.
สเมิร์ฟ มีหัวแดงๆด้วยนะ <laughs> พี่น้องดูสิสเมิร์ฟในหนังใครได้ดูหรือยัง โอ้ยมีการ์ตูนแบบนี้ด้วยอ่ะ <laughs> ไปไปไปจ่ายตังค์ ของฝากเบลเยียมพี่น้องที่ติดอะไรนะ ตรงวันตอนที่มีงานดอกไม้พี่น้องจ๋า มานาก้าปิส ก็มีช็อกโกแลต อันนี้ก็เป็นอะไรนะ square นะ กองแปร เด็กน้อยเยี่ยวพี่น้อง ไหนล่ะ เห็นไหม หน้าหน้าร้อนใบไม้ผลิก็จะมีดอกไม้สวยๆอันนี้ก็อะโตเมียมพี่น้องจ๋า มาเบลเยียมต้องมาเที่ยวแถวนี้แหละ พี่น้องตอนนี้เรามาถึงตรงที่มานั่งรอขึ้นเครื่องแล้วนะพี่น้องนะ เนี่ยจะเห็นเครื่องบินไปมาไปมาตรงนี้ นางงามของเราก็เดินไปพี่น้องจ๋า มีร้านอาหารให้ดงให้ดื่มกันนะ <laughs> ไป ไปเรื่อยๆพี่น้องจ๋า เดินเลยเกตมาแล้วว่า เดี๋ยวไปดูวิวก่อนพี่น้อง ตอนนี้เครื่องบินกำลังออกไปแล้ว British Airways ไปประเทศอังกฤษหรือเปล่า คาเท่คาเท่ airline นี่ใหญ่มากเลยนะ
Passengers for Hainan Airlines Flight four nine two to Beijing
บรรยากาศคนนั่งรอเครื่องพี่น้อง พากันนั่งเบิ่งอหย่างเกาะ
are requested to proceed immediately to gate B fourteen. We are now closing the gate.
พี่น้องมาถึงแล้ว และนี่ก็คือ คุณนาย ทารโตคงจะเป็นชื่อผู้ชายนะพี่น้องนะ ที่จะพาเราไปเมืองไทยพี่น้องจ๋า มิสเตอร์คุณทารโตพี่น้องจ๋าจะพาเราบินไปที่เมืองไทยประมาณสิบชั่วโมงเด้อ เจอกันเดี๋ยวรอขึ้นเครื่องพี่น้องจ๋านี่เห็นไหม วันนี้แดดดีมากเลยแอบร้อนนะอยู่ในสนามบินเนี่ยพี่น้องแต่ข้างนอกลบ ลบเจ็ดดูสังเกตดูจาก น้ำใต้เครื่องบินนี่เป็นน้ำแข็งนะพี่น้องเด้อ น้ำที่เป็นราดๆอยู่นั่นนะ เป็นเกล็ดน้ำแข็งเล่นสกีได้เลยนะพี่น้องนะ <laughs> ตรงนี้ทุกทีก็จะเห็น free water วิม you want free water free water take one เร็ว ให้นางงามเขามี น้ำให้ฟรีนะพี่น้องนะ ดีจังเลยของยูนิเซฟนะ มีคนเล่นเปียโนตรงนี้พี่น้อง เย้เล่นเปียโนฟรี ดีจังเลย